Congratulation ค่ะมากกี้
ขอบคุณนะคะ
<laughs> เป็นยังไงบ้างคะ
ก็วันนี้ดีใจมากๆนะคะ เรียนจบปริญญาโทคณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ก่อนหนึ่งก็ต้องขอขอบคุณทางผู้ใหญ่นะคะ ท่านอธิการบดี ดร.บังอร ที่มอบโอกาสนะคะ การเรียนการศึกษานี้ให้แม็กกี้นะคะ ได้มีโอกาสมาอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยนี้นะคะ ก็เป็นการเอ่อเรียนที่สนุกมาก แล้วก็อบอุ่นมากเหมือนครอบครัวเดียวกันเลยค่ะ
แม็กกี้ก็เรียกได้ว่ามีละครเยอะมากๆเลย
ค่ะ
จัดสรรเวลาไงในการมาศึกษาเราเรียนในจุดๆนี้
ก็จริงๆตอนนี้มีก่อนหน้านี้มีถ่ายละครอยู่เรื่องเดียวนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เพิ่งเปิดกล้องอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องใหม่ เรื่องเพตานฤมิตนะคะก็ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยจะเรียนเรียนออนไลน์ค่อนข้างส่วนใหญ่
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าด้วยสถานการณ์โควิดด้วยนะคะ ก็เลยมีการจัดให้เรียนผ่านทางออนไลน์มากขึ้น
แน่นอนการเรียนออนไลน์ต้องมีอุปสรรคของแม็กกี้มีไหมคะแบบว่าปัญหาหลักๆเลยอ่า
ไม่มี ไม่มีชิลมากแล้วก็เอ่อองค์ความรู้ก็ไม่ได้ลดน้อยลงไปเลยเพิ่มมากขึ้นด้วยงานก็มีเพิ่มด้วย
ค่ะ ค่ะ แล้วหลังจากนี้มีเอ่อจะศึกษาต่ออะไรยังไงที่ไหนเพิ่มเติมไหมคะ
เอ่อตอนนี้ก็ศึกษาต่อปริญญาเอกอยู่ค่ะใช่ก็เป็นคณะรัฐประศาสนศาสตร์ก็จะเป็นแบบเอ่อรัฐกิจเป็นบริหารการเมืองโดยตรงเลย
อืม ค่ะ จากการที่เราเรียนเนี่ยเราจะนำไปต่อยอดเป็นอาชีพเพิ่มเติมจากเอ่อนอกเหนือจากนักแสดงด้วยไหมคะ
ก็ใช่แน่นอนค่ะก็การที่เราได้ศึกษาเรียนรู้ทางด้านนี้นะคะก็อยากที่จะนำไปเอ่อพัฒนาใน
พัฒนา
เรื่องของธุรกิจในภายภาคหน้าของเราด้วย
ค่ะ ค่ะมีแอบคิดไหมว่าแบบเราอยากทำธุรกิจอะไรแง้มๆให้แบบแฟนๆฟังหน่อย
ค่ะ ก็จริงๆอยู่ในช่วงที่ศึกษาอยู่นะคะก็ยังไม่ได้จับเป็นอะไรเป็นชิ้นเป็นอันมีหลายอย่างมากที่อยากจะทำนะคะแต่ก็ขอให้เอ่อศึกษาค้นหาข้อมูลแล้วก็หาประสบการณ์ได้เพิ่มเติมมากกว่านี้แล้วเราก็พร้อมลุยทีเดียวเลย
ค่ะ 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 ค่ะวันนี้เรามาอยู่กับนางเอกช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณเรียกได้ว่ากวาดหลายละครรวดเลยเป็นยัง่ไงบ้างคะเรารู้สึกยังไงบ้างกับการที่แบบว่าหลากหลายมากบทบาทของเรา
ค่ะ ใช เอ่อได้รับบทบาทมาหลากหลายมากนะคะอย่างเรื่องล่าสุดที่เพิ่งเปิดกล้องไปก็อยาก
ค่ะ
เป็นเรื่องที่น่าติดตามเพราะว่าเป็นเรื่องแรกที่แม็กกี้ได้พลิกบทบาทมาเล่นร้ายในครั้งแรกแล้วเรื่องนี้ก็เล่นแบบเป็นละครพีเรียดด้วยพีเรียดแบบร้ายๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แซ่บมาก
ค่ะ
แล้วก็เล่นกับพี่ไมค์ภัทรเดชแล้วก็น้องมุกดา
ค่ะ สไตล์การแต่งตัวมีแบบเปลี่ยนไปจากเดิมไหมคะ
เป็นสมัย สมัยรัชกาลที่ รัฐเอ่อสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นเลยมั้งแบบ
อ๋อเป็นย้อน
เป็นย้อนยุคเป็นพีเรียดเลย
ยุคไปเลยอืมค่ะ
แล้วเรื่องนี้ก็ คือสนุก
ค่ะ
อ่านบทแล้วสนุกมาก
ค่ะเรามีการทำการบ้านมีเวิร์กช็อปมาก่อนหน้านี้ไหมคะ
เรื่องนี้บอกเลยว่ายาก เพราะว่าเป็นเรื่องแรกที่แบบว่าพลิกมาเล่นแบบว่าค่อนข้างแบบบทบาทนี้ไม่เคยรับมาก่อน
ค่ะ อืม
แล้วก็ไม่เคยรับที่ไหน ใช่
กดดันไหม
กดดันไหม เรียกได้ว่า
ค่ะ
เอ่อ ทำการบ้านมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
ก็มีเรียนเพิ่มเติม แล้วก็ฝึกซ้อมอ่านบท แล้วก็ตีความค่อนข้างเยอะ
ค่ะเอ่อสืบทราบมาล่าสุดแบบว่าโรคที่แบบเคยเป็นว่ามีอาการแบบงูสวัดใช่ไหมคะมีอาการดีขึ้นบ้างไหมคะแบบ
อืม อ๋อนานแล้วส สองสาม ปีแล้วค่ะ
กลับมาเป็นอีกไหมหรือว่าเราตอนนี้เราโอเคขึ้นมาก
ไม่มี ตอนนี้ร่างกายแข็งแรงมากหลังจากที่ติดโควิดไปแล้วก็หายแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ ร่างกายกลับมาดีขึ้นมากๆเลย
ค่ะ
ออกกำลังกาย แล้วก็ เอ่อ ดูแลสุขภาพ
ค่ะ
ตอนนี้คือแบบฟิตและ firm มาก ผอมลงด้วย
ค่ะช่วงที่เราแบบว่าติดโควิดเนี่ยเรามีการแบบว่า work from home เบื่อไหมคะกับมีกิจกรรมอะไรทำไหมในตอนนั้น
คือถามว่าเบื่อไหม ช่วงแรกๆอาจจะเบื่อในปีแรกๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้ถือว่าเราทุกคนต้องปรับตัวค่ะ
ค่ะ
ก็ คิดว่าทุกคนน่าจะปรับตัวกันได้แล้ว แล้วก็หากิจกรรมทำกันได้ อย่างเมื่อกี้อยู่บ้านก็ทำงานออนไลน์ได้
เรียกได้ว่าตอนนั้นที่ทราบข่าวมาเนี่ยก็คืออาการก็ค่อนข้างไอ้นี่เลยมีแบบ ถึงขั้นแบบเจ็บคอหนักเลยอยู่ใช่ไหมคะแบบว่า
ใช่ค่ะ ก็อาการเหมือนๆคนอื่นๆเลยค่ะ
ค่ะ
แต่ก็ เอ่อ ดีที่ว่าแบบเรามี มี มีโรงพยาบาลดูแลนะคะ แล้วก็มียา มี เอ่อ มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มี มีประกัน มีอะไรอย่างเงี้ย คือมี
ค่ะ
มีหลายๆอย่างที่ support แล้วก็ดูแลเราอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าเราโชคดี
ถามนิดนึงเรื่องความรัก
อืม
อัปเดตนิดนึงเป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้
ค่ะ ก็ช่วงนี้ถือว่า ราบรื่นปกติ
<laughs> ค่ะ
เรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
อืม
ค่ะเออมีใครแบบมาแจกขนมจีบเราไหมอะไรไหมแบบมีคุยอยู่กันหรือเปล่า
นานๆทีนะจะแบบ
นานๆที
หลุดเข้ามาอะไร
ค่ะเปิดใจไหมช่วงนี้
จริงๆเราก็ไม่ได้ปิดกั้นตัวเองนะ แต่ว่าก็คือ เราก็ทำงานหนักมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ช่วงนี้บวกกับเรียนปริญญาโทเพิ่งจบไปแล้วก็ต่อปริญญาเอกก็จะค่อนข้างที่จะต้องโฟกัสกับเรื่องวิทยานิพนธ์ด้วยแล้วก็ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจที่เราแบบอยากที่จะทำด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ถ้ามีเข้ามาส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบเป็น partner เป็นที่ปรึกษาของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในสายเดียวกันอ๋อ แน่นอนต้องนอกวงการแน่นอนเลยใช่ไหมหรือว่า
ก็มี มีมีหลากหลายค่ะมีหลากหลาย
ในวงการ หลากหลายประปรายเนาะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วอัปเดตล่าสุดผลงานละครของเราจะมีอีกขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่า
ก็ในตอนนี้นะคะกำลังจะปิดกล้องเรื่องปางเสน่หา แล้วก็เปิดกล้องเรื่องเพตันนฤมิตค่ะแล้วก็จะมีภาพยนตร์ที่
ค่ะ
เอ่อ ถ่ายไว้หลายปีแล้ว แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ติดสถานการณ์โควิด อาจจะได้ฉายในเมืองจีนเรื่อง ดี เอ ทู ใช่ Double อ่า ดี เอ ทู แล้วกันดี
ค่ะ
เอ ทู
ค่ะสำหรับเอ่อน้องแม็กกี้มีความประสบความสำเร็จถึงขั้นปริญญาโทแบบนี้มีอะไรจะฝากสำหรับแฟนๆที่แบบว่าอยากจะประสบความสำเร็จแบบน้องแม็กกี้มาบ้างค่ะ
ค่ะก็เอ่อในเรื่องของการศึกษานะคะก็อายุไม่ไม่เกี่ยวเลยไม่ว่าคุณจะอายุมากอายุน้อยการเรียนรู้เนี่ยเราสามารถเรียนรู้ได้ทุกเวลาเราอาจจะไม่ต้องเอ่อเข้ามหาวิทยาลัยก็ได้หรือว่าถ้าเรามีเวลาเราก็เข้าสถาบันเป็นเรื่องเป็นราวเรามีวุฒิการศึกษาเพื่อเอาไปต่อยอดกับการทำงานสายอาชีพได้คือไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็สามารถที่จะศึกษาหาความรู้ได้ทุกที่เพราะว่าในโลกปัจจุบันของเราเทคโนโลยีมันค่อนข้างทันสมัยและเราสามารถที่จะเอ่อ
ค่ะ ค่ะ
search หาในสิ่งที่เราต้องการที่จะเรียนรู้ได้จากทุกที่เลยในอินเทอร์เน็ตมีมากมายเลย
ค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนใฝ่รู้ใฝ่เรียนแล้วก็ศึกษาเอ่อหาความรู้
ค่ะ
กันให้ตลอดไปเลยไม่ว่าเราจะ
อย่าหยุดนิ่งอ่า
อายุมากแค่ไหนอย่าหยุดค่ะเราจงศึกษากันไปต่อไปเรื่อยๆแล้วก็ใครที่สนใจจะมาเรียนที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีก็มาได้เราจะได้มาอยู่คณะเดียวกันรั้วเดียวกัน
ร่มรื่นไหมคะเห็นสถานที่กว้างมากเลย
อบอุ่นมากมหาวิทยาลัยใหญ่โตมากนะคะแล้วก็สภาพแวดล้อมดีมากๆเลย
ค่ะโอเคค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ